สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับรถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ด นะคะ สภาพเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้าผานหลังนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเล่มทะเบียนด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ขายตามสภาพเลยนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้รถเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถมาทดลองขับก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะสำหรับรถไถนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ